ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Second Last ครับ กับเกม Kritika Online ครับผม เกมใหม่ค่าย playpark ครับ ก็เกมนี้ยังเป็นเกมอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ โค้ด beta อยู่ โค้ดตั้งแต่วันที่ 25 แล้วฮะ 25 ถึง 30 ผมก็เพิ่งจะมาเห็นเมื่อวันที่ 30 นี้เอง ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเกมกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตล็อกอินแป๊บนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ในของหน้าตัวละครแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผม เล่นได้ไปเวล 5 ครับ เข้ามาเล่นก่อนหน้านี้แล้วก็มาศึกษาข้อมูลอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไป เล่นใหม่ สร้างตัวใหม่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า รหัส ผ่านชั้น 2 สร้างตัวละคร ก็เกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 สายนะครับผม ก็สายแรกจะเป็นสายเคียว สายเคียวนี่เราสามารถเปลี่ยน เป็นอาชีพ เปลี่ยนเป็นอาชีพ เปลี่ยนได้ 2 อาชีพ ตอนเวล 15 นะครับ เกมนี้จะเปลี่ยนได้ตอนเวล 15 เปลี่ยนได้2อาชีพ สายต่อไปก็เป็น warrior นะครับ ใช้ดาบใหญ่ ก็เปลี่ยนได้3สาย ตัวโหด rogue ครับ อันนี้ก็เป็น สาย โจมตีไวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลตัวนี้มาเหมือนกัน เปลี่ยนได้3สาย 3 สายเหมือนกันครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น mage ปืน เป็นสายปืนเวทครับ ใช้ปืนกับใช้เวท ก็จะเป็นเวท 15 ก็เปลี่ยนได้3สายเหมือนกันครับ เหมือนตัวอื่นทั่วไป ก็ ตัวที่จะเล่นก็จะเป็น เคียวครับผม เซ็กซี่ดี ชอบตรงนี้แหละฮะ ก็ เลือกเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าแต่งตัวละคร ก็ ทรงผมมีทั้งหมด 6 ทรงผม ขอเป็นผมยาวนี่แหละ สวยดี ส่วนสีขอเป็นสีฟ้าละกัน โอเค ใบหน้าตัวละครก็ เซ็กซี่ดีนะครับ ใบหน้า ใช้ได้เลย <laughs> เฮ้ย จะหันไปทำไมหรอ นี่ต้องขนตาแหลมๆอย่างเงี้ย ดูโหดดิเซ็กซี่ สีฟ้า อันนี้จะเป็น ชาเชส สีเสื้อผ้า เป็นสีดำ สีที่สองก็ขอสีฟ้า นี่แหละสวยดี นี่เป็นถุงน่องไอ้กางเกงไม่ใช่ถุงน่องดิ สีน้ำเงินใช่ปะน้ำเงินน้ำเงิน เฮ้ยสีฟ้าดิ ฟ้าทั้งตัวผมอะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป เริ่มเกมกันเลยดีกว่า นี่ Warrior ดาบใหญ่ เขาบอกว่าโหดกันแต่ส่วนตัวไม่ชอบ ชอบเล่นหนุ่มๆมากกว่า ก็อันนี้ก็จะเป็น ให้ฝึกนะครับ ให้เราเริ่มฝึก WASD ขยับถ้างั้นขยับให้เขาดูหน่อยเป็นไงกดปุ่ม WASD โอเค เคลื่อนไหวยังไงเหรอ เมาส์ซ้ายเมาส์ขวา โอเค spacebar กระโดด ที่โดดได้ครั้งเดียว ไม่ double jump เล่นสายนี้นะครับแต่ผมไม่รู้สายอื่นมันเป็นหรือเปล่านะก็ ถ้าพวกคุณสังเกตก็มันจะโจมตีไปด้านหน้าอย่างเดียว ถ้าเกิด อยากโจมตีด้านหลังก็ต้องหันมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ หันเมาส์ ต้องหันเมาส์ตามอ่ะ เหมือนมัน อุ้ย อะไรวะ เหมือนมันไม่อิสระครับ ก็เราสามารถตั้งได้ไปที่ควบคุม นี่ครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ B นะครับแบบที่2นะครับ screen free เนี่ยครับ อันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆล็อกหน้าจอครับตามหน้าจอแต่ถ้าเกิดอันนี้จะเป็นแบบทิศทางไหนก็ได้แบบอิสระครับโจมตีได้อิสระ ครับผม นี่ครับเห็นไหมฮะ เราไม่ต้องหันมุมกล้องหันเมาส์แล้วฮะ เกมนี้กด F นะครับ เก็บของ ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ เพราะมันก็เขียนอยู่ F1 กินเลือด ผ่านประตูวาร์ป เมื่อกี้เกือบทำให้ข้าหัวใจวายเนี่ย กดชิปเพื่อดอทนะครับ หรือพุ่งไปข้างหน้า โอเค คูลดาวน์ 4 วิ วัดเสียง ไอ้อันนี้มันดังไป เสียงเกม เอฟเฟกต์ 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 ประมาณนี้พอ โอเค เฟกว่ากระโดด เอ้ย โอ้ ผ่านเฉย อุ้ย สับ สับ แม่ง เอ้ย ไม่ว่า โอ้โห ของแท้ ดึง คอมโบ เกมนี้ค่อนข้างดู battle boss ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เพราะว่า มันช้าหรือว่ามันกากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่โดยส่วนตัวผมว่าแม่งดูง่ายมากท่าบอส ยอ เฮ้ย พลังหมดแล้วงั้นหรอ โอ้โห แค่ทูหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นกด F เพื่อเก็บ
이 사 신 여왕 님께 대한 반역은 오직 사형뿐이지. <laughs>
เสียงเกาหลีเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปล่อยไหม นี่เป็นการ์ดก็ ทำอะไรเสร็จ ก็โอเค เริ่มต้นดันเจี้ยนต่อไป F3 ครับผม ส่วนตัวค่อนข้างว่ามันนะฮะ ภาพก็สวยด้วย ถือว่าโอเคอยู่ผ่าน แต่เสียดาย โอ้โห ผมมา เห็นวันที่ 30 แล้ว อดทำกิจกรรมของโค้ดเบต้าเลย อุ้ย นี่แหละ เอ้ย ยอดเลยสายนี้ รับ quest กด F ก็ กดคุยไป เอ้า อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ ยอมรับ เอ้ย เออ ที่เผลอเหรอวะ แม่งเอ้ย เอ้า กดผิด ก็ มันบอกให้เราไล่ตามโกเลมไปเหรอ อ๋อ ให้ ไอ้อะไร หมูป่ามรณะ เออ ครับ ครับ อะไรอะ ทำดีตามกลางอากาศก็ได้ หมูป่าตัวนี้เอง ดึง ฟาด เออ บอกเลย ไม่ตกถึงพื้นหรอก แม่งเอ้ย อุ้ย ดึง ฟาด โอ้โห คอมโบมันจริงครับ ใครชอบแบบนี้นี่ แนะนำเลย บอกตรง เอาที่ ฟาด โอ้โห โหดจริงครับ โหดจริงรายจริง <coughs> คำรามมิครู มิครู เนี่ยฮะ ผมว่าดูค่อนข้างง่ายนะ ปึ๊บ โอ้ย เออ สับ ดึง ฟาด ผมว่าแม่งใช้ มานาน้อยมาก พักก่อน พักก่อน เออ ฟาด ฟาด เรียบร้อย เวลอัพ ของ drop เยอะมาก
이 사심여왕님께 대한 반역은 오직 사형뿐이지. <laughs>
ได้เงินอีกแล้ว ปล่อยมัน ปล่อยมัน F3 เพื่อกลับเมืองนะฮะ อ๋อ Transformer จอด โอ้โห หลับยาว โดนอย่างนี้หลับยาวฮะ บอกไว้ก่อน ผมว่าภาพสวยนะ ก็โอเคเลยอะ สวยดี สวยดี ต้องลองครับ ต้องลอง ห้ามพลาดเลยนะ โอเพนเนี่ย โอ้ มีแต่คนเล่นสายเคียวทั้งนั้นเลย 44 ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อันนี้ก็เป็นเมืองครับผม
아이고 사치.
อันนี้ก็คืออะไรรับ quest เหรอ
이 거 몇? 어? 어, 괜찮아. 난 완전 말짱하 다고.
ทดสอบ quest
<laughs> 아이고 아파. 싸움은
โอเค ก็ที่ผมบอกไปนะฮะ
정치.
เวล 15 จะสามารถเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนสายได้ ก็เดี๋ยว อยู่ตรงไหนนะ อยู่ที่ skill นี่ครับ นี่จะแบ่งออกเป็น2สาย ตรงนี้นี่ ยืนยัน นี่ครับผม อันนี้เป็นของสายเคียวนะฮะ
혈요 화는 고대의 힘인 혈기를 사용하는 클래스입니다.
ได้มี2สาย มีบัตรแฟรี่กับวอลคิรี่ ก็เราสามารถ
혈요 화 는
เข้าไปดูท่าได้นะ อย่างสมมติเราจะเข้าไปดู
혈요화는 고 대
ของบัตร เฟรี่ แต่ต้อง 15 นะครับ ย้ำว่า 15 15 ถึงจะเปลี่ยนได้ ส่วนนี้คือการที่เรามาดูนะครับว่าท่าต่างๆของ สายที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันโอเคไหมว่าเราถูกใจหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลามานั่งทำตัวใหม่ นี่ครับ ของ อันนี้จะเป็นของอะไรอะวอคิลี่ นี่ครับ ค่อนข้างจะเน้นแบบตีวงกว้าง โอ้โห อุตส่าห์หลบแล้วนะ ค่อนข้างกว้างนะ โอ้โห สวยครับ สวย ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นของบัตรแฟรี่แล้วนะครับ บัตรแฟรี่ น่าโหดโหด เข้ามาใกล้ในเขตวงกว้าง เฮ้ย โอ้ย ก็คงต้องขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ เพราะไม่มีอะไรจะบอกแล้ว เพราะผมก็เพิ่งเล่น ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ รอนะครับ อีกแค่ไม่กี่วันเอง ประมาณอาทิตย์นึง ครับผม ก็เราจะได้เล่น Open กันแล้ว ของค่าย playpark นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วล่ะ โอเคครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ สวยเลย โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูครับ ฟาด ดึง เฉือน ฟันต่อหน้าต่อตา ฆ่าเพื่อนกูเหรอ ดึง แม่ แม่โจมตีค่อนข้างแรงครับผม ได้ชุดมาดี ก็ ช่วงโค้ดเบต้าทางทีมงานได้แจกไอ เงินแคชไว้ครับ ก็เลยสามารถซื้อได้
따끔하지?
ดาบมันต่างกัน โถ
주제도 모르고 달려드는 나쁜 아이에겐 벌을 내려줘야지.